ครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่มาชมเกษตรกรทำหา คลิปนี้ผมจะพามาทำ ปุ๋ยหมักนะครับ ก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าเป็นขี้นะครับ พามาเล่นขี้ อันนี้ก็คือขี้วัวนะครับ ผมจะเอาขี้วัวจากคอกไป ทำปุ๋ยหมักกัน ผมก็ดูหลายคลิปนะครับ หลายวิดีโอหลายคนหลายที่ ว่าแต่ละคนก็ทำปุ๋ยหมักของตัวเอง ไม่เหมือนกัน ผมก็มาทำของผมเหมือนกัน ไม่เหมือนคนอื่นเขาสรุปก็คือใครมีวัตถุดิบมี อะไรที่พอจะทำปุ๋ยหมักได้ ในสวนของตัวเองนะครับ ก็เอามาใช้มาทำให้เกิดประโยชน์มากที่สุด แต่มีหลักการอันเดียวกันนั่นก็คือ ต้องมีจุลินทรีย์มาย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะครับ แล้วก็ให้อาหารโดยความหวานก็คือกากน้ำตาล แล้วก็ มีความชื้นมาช่วย แค่นี้เองนะครับ อันนี้ก็คือหลักการ ส่วนส่วนผสมอะไรต่างๆนะครับ ใครมีอะไรก็เอามาใส่อันนั้นนะครับ อันนี้เท่าที่ผม ดูมานะครับ ก็ผมก็จะเอาขี้วัวเนี่ยไปเป็นส่วนผสมแรกนะครับ ในการทำปุ๋ย โดยปกติแล้วผมจะจะใช้ขี้วัวเนี่ยสดๆเลย ไปใส่ในในแปลงผักหรือว่าตามต้นไม้นะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือเม็ดหญ้าที่ติดไปกับขี้วัวนะครับ มันขึ้นเยอะมาก ผมก็เลยจะต้องเอาขี้วัวเนี่ยไปหมักก่อน ก็สำหรับส่วนผสมอื่นๆนะครับ พวกจุลินทรีย์อะไรต่างๆนะครับ ก็ดูเอาในคลิปเลยนะครับ ผมไม่ได้บอกล่วงหน้านะครับ ว่าผมใส่อะไรนะครับ ก็ดูกันเลยครับ อ่ะครับผม ตอนนี้ผมก็เอาถังมาแล้ว สองใบ ผมจะยกขี้วัวเนี่ย ใช้พลั่วตักขี้วัวใส่ถัง แล้วก็ยกไปที่ เราที่เราเตรียมไว้ที่จะผสมนะครับ ก็จะใช้ขี้วัวประมาณสิบถังครับ ก็จะไม่เยอะมาก อาจพอดีกับแรงเรา เนาะนะครับ ตักไปยกไปทีละถัง ในถังเนี่ยถังหนึ่งก็ขี้วัวก็จะประมาณ สิบห้าโล ผมใช้ขี้วัวสิบถังก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโลนะครับ พอเราตักเสร็จแล้วเดี๋ยวจะยกไปเทที่นั่น ไปกันเลยครับ ครับเมื่อได้ขี้วัวมาแล้วก็เอามาเทที่สถานที่ที่เตรียมไว้นะครับ ก็เทขี้วัวไปนะ รอบละสองถัง เดินไปเดินมาประมาณห้ารอบนะครับ ก็เมื่อเราได้ขี้วัวสิบถังเสร็จก็เอาแกลบมาอีกหกถังนะครับ ครับผมเมื่อเราได้แกลบมาแล้วนะ ผมก็จะใช้แกลบประมาณหกถังนะครับ ขี้วัวสิบถัง ก็เราก็จะทำการเกลี่ยเกลี่ยออกมา เพื่อที่เราจะได้ใส่ คายข้าวลงไปนะครับ พอเราเกลี่ยมาแล้วก็คลุกให้เข้ากันสักหน่อย หรือว่าบางคนทำก็ เอาไว้ใส่ส่วนผสมทีเดียวทั้งหมดแล้วค่อยคลุกก็ได้นะครับ ก็คลุก ใช้พลั่วนะครับจะง่ายดีนะครับ คลุกแล้วก็เกลี่ยออกนะครับ ดู แล้วก็ใช้คายข้าวที่ผมเตรียมไว้นะผมไว้ตากฝนด้วยนะครับคายข้าวน่าจะแข็งแล้วนะครับ อันนี้ที่บ้านผมมีโรงสีนะครับก็จะมีคายข้าวเยอะหน่อยครับ มีแกลบเยอะหน่อย ก็เทคายข้าวลงไปนะครับ โอ้แน่นมาก <laughs> ไอ้คายข้าวเนี่ยฝุ่นเยอะมากนะครับ เขาเป็นเม็ดที่ละเอียดนะครับ จะมีฝุ่นเยอะ แล้วก็อันนี้น่าจะโดนฝนนะครับ มีความชื้นเข้ามาทำให้เขาเนี่ยแข็งเป๊กเลยนะครับอยู่ในถุง ก็ค่อยๆเทออกมา ก็เมื่อเทไข่ข้าวออกมาได้แล้วก็ คลุกๆเคล้าให้เข้ากันสักหน่อยนะครับแล้วเราก็จะไปเตรียมน้ำกัน นะครับเติมส่วนผสมของจุลินทรีย์นะครับ เราก็เติมน้ำลงไปในถัง ก็เอาเกือบเต็มนะครับ ผมก็มี สารเร่งซูเปอร์พอดหนึ่งนะครับที่กรมพัฒนาที่ดินแจกมาให้นะครับ ผมลืมไปนะครับว่าผมมีอยู่ก็เอามาใช้ประโยชน์ซะเลยนะครับ เอามาผสมกับน้ำด้วยเลยเนาะ เทสารเร่งซูเปอร์พอดหนึ่งลงไป ก็ว่าจะเอาครับ ครึ่งซอง ไม่ดีกว่านะครับ เทหมดซองไปเลยนะครับ <laughs> ปุ๋ยหมักไม่ถึงหนึ่งตันนะปุ๋ยหมักน้อยเดียวเอง ไม่เป็นไรครับ เกษตรกร ทำหานะครับ เทหมดซองนะครับต่อไปนะครับ ก็เอาไม้มาคน เพื่อให้เข้ากับน้ำ คนลงไป ลูกก็มาดูนะ มันพอทำอะไร ครับ เมื่อเราคนได้ที่แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็ไม่ต้องเยอะมากนะครับ มันเรามีจุลินทรีย์ของ พอดอหนึ่งเยอะอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ช่วยลงไปนะครับ ประมาณนี้ครับ กะเอานะครับ ต่อไปก็จะเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ มีอะไรก็ใส่ให้หมดเลยนะครับ ใส่ทุกอย่างนะครับของผม มีอะไรในสวนดูใน YouTube เขาทำอะไรผมทำด้วยหมดเลยนะครับ เอามาเทใส่หมดนะครับ นี่ ทำหานะครับ สรุปก็คือเรา เอ่อมีอะไรในสวนของเรานะครับ พยายามใช้ของในสวนของเรา ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ อย่าเพิ่งไป หาอย่างอื่นภายนอกมานะครับ ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆนะครับผม อันนี้ก็ กากน้ำตาลนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของหลวงแจกเหมือนกันครับ ตัวนี้นะ ก็ได้มาเป็นปีแล้วแหละนะครับ ถังนี้ ก็ยังใช้ไม่หมดเลยนะครับ เนาะ อันนี้ก็ส่วนมากผมจะเอาไปผสมกับรำให้วัวกินนะครับ อันนี้ก็มาทำปุ๋ยนะครับ มาเป็นอาหารของจุลินทรีย์เนาะนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่ลงไปอันนี้ค่อนข้างจะหนืดนะครับ กากน้ำตาลเนี่ยเหนียวมากข้นมากนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด สับตะไคร้ให้ ช่องเกษตรกรทำหา นะครับสำหรับผมเกษตรกรทำหานะครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม คอมเมนต์มานะครับ หรือไม่มีข้อติชมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ตามในช่องคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปอ่านไล่ตอบคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าผมจะได้เอามาเป็นข้อปรับปรุงนะครับ มาเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปอีกนะครับผม ก็ฝากช่องเกษตรกรทำหาด้วยนะครับผม ครับเมื่อเราเทส่วนผสมต่างๆเข้าได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของกากน้ำตาลนะครับ ก็จะไปกองอยู่ที่ก้นถังนะครับ จะไม่ละลายกับเพื่อนนะ เราก็จะเอาไม้มาคนนะครับ คนให้เข้ากัน อ่ามนุษย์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 นะครับ คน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 ลงไป ก็ในระหว่างที่เรารอน้ำ จุลินทรีย์นะครับ ให้เขา เซตตัวได้นะ ผมก็เอาใบไม้มาใส่ อีกนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมมีใบไม้จากหลังบ้านนะครับ ที่ผมใส่กระสอบไว้จะเอาไปทิ้งในสวน อยู่นะครับ ผมมองไปเห็นพอดีนะครับ ผมก็เลย จะเอาใบไม้เนี่ยมาใส่ เป็นปุ๋ยไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่า จุลินทรีย์ผมผสมไปเมื่อกี้ทั้งพอดอหนึ่งทั้งจุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะผมคิดว่ามันเยอะมากนะครับ ซึ่งใช้กับปุ๋ยหนึ่งตันเลยนะครับ แต่ผมมีปุ๋ยอยู่แค่นี้นะครับ ผมก็เอาใบไม้มาคลุกด้วยเลยนะครับ เนาะสามกระสอบนะครับ ใส่ใบไม้ลงไปด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนผมก็ได้นะ อันนี้ผมก็ทำหานะครับ ภาษาบ้านผมก็เรียกว่าเทอรัวนั่นเองนะครับ เนาะ นี่ก็ทำหานะครับ อ่ะเทใบไม้ลงไปเสร็จแล้ว ก็คลุกใบไม้ให้เข้ากับ ส่วนผสมต่างๆนะให้เข้ากันนะครับ แล้วเราจะเอาน้ำมารดกัน คลุกลงไปนะครับ หรือบางคนเขาก็จะใส่พวกไอ้อะไรนะปูนขาวโดโลมงโดโลไมต์อะไรนะผมไม่มีนะครับผมไม่ใส่ผมมีอะไรผมใส่อันนั้นแหละนะครับ นะคลุกลงไป ผสมกันนะครับ ครับผมโอเคเมื่อเราคลุกเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะมาทำการเอาน้ำเนี่ยน้ำที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้เนี่ย ราดรดลงไปจุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์ราดลงไปนะครับ ราดให้ทั่วๆเลยให้หมดน้ำเลยนะครับ น้ำในถังของเราประมาณยี่สิบลิตรนะครับ ราดลงไปนะครับ ถ้าใครมีบัวรดน้ำก็จะดีนะครับน้ำจะได้กระจายดีนะครับ แต่ผมไม่มี คือไม่ได้เอาบัวรดนะผมเอา ขันเนี่ยตักรดเลยเดี๋ยวผมจะคลุกอีกทีนึงครับ แล้วก็จะใช้น้ำเปล่าเนี่ยรดตามอีก เพื่อที่จะให้ความชื้นเนี่ยได้นะครับ เมื่อรดน้ำหมักเสร็จหมดแล้วนะเราก็มา คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีนึง ใช้พลั่วนี่แหละครับคลุกเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่าการที่เอาใบไม้เข้ามา ในกองปุ๋ยหมักแล้วก็คลุกไปเนี่ย ผมก็เห็นว่ามันทำให้เราทำงานยากขึ้นนะครับก็ไม่ไม่จำเป็นก็อย่าอย่ามาทำแบบนี้นะครับ การที่เอาใบไม้มาทำปุ๋ยหมักก็ควรจะเอาใบไม้ไปไว้ที่ ที่เราจะเอาปุ๋ยไปไว้นะครับแล้วก็เอาใบไม้ใส่แล้วก็เอาปุ๋ยทับแล้วก็เอาไม้ใส่แล้วก็เอาปุ๋ยทับที่เป็นชั้นๆนะครับ ถ้ามาทำแล้วก็ใส่คลุกแบบเนี้ยโอ้คลุกยากมากนะครับอันนี้ก็ ไม่ควรทำแบบผมนะผมเกษตรกรทำหา แต่ก็ดีเหมือนกันนะครับใบไม้จะได้อยู่ไปทุก ทุกทุกที่นะครับ ทุกกระจายไปอยู่ทุกทุกทั่วกองนะครับ ก็จะทำให้เขาย่อยสลายได้ดีขึ้น ก็ ความชื้นยังไม่พอนะครับก็จะทำการ รดน้ำเพิ่มครับ อันนี้ก็เอาน้ำเปล่านะครับมารดเลย เพื่อให้ความชื้นเนี่ยเพียงพอจุลินทรีย์จะได้เดิน ทั่วถึงทั่วทั้งกองปุ๋ยหมักของเรา พอรดน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีหนึ่งแล้วก็มาบีบดูนะครับถ้าบีบแล้ว ปุ๋ยหมักเราเป็นก้อน ก็แสดงว่าความชื้นเราพอแล้วนะครับทฤษฎีเขาว่าไว้อย่างนั้น ไม่แฉะจนเกินไปถ้าบีบแล้วมีน้ำออกนะครับแสดงว่าแฉะจนเกินไปนะครับแต่ถ้าบีบแล้วแบบพอดีพอดีนะครับ นั่นก็แสดงว่าความชื้นเราได้นะครับ ก็รดน้ำไปแล้ว เดี๋ยวเรามาคลุกกันอีกทีหนึ่งครับ ก็เวลา คลุกเนี่ยเราจะใช้จอบคลุกก็ได้นะครับหรือจะใช้ พลั่วในการตักคลุกเคล้ากัน ครับเมื่อคลุกเสร็จแล้วนะครับก็จะ บีบดูนะครับว่ากองปุ๋ยของเราเนี่ยมีความชื้น ออพอดีแล้วหรือยังนะครับ ก็ไล่บีบดู รอบๆต่างๆรอบๆกองปุ๋ยหมักนะครับ นี่นะครับถ้าโอเคแล้วก็จะเป็น ปุ๋ยก็จะติดกันเป็นก้อนนะครับ นี่แบบนี้นะครับอันนี้ก็คือความชื้นโอเคแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะย้าย ปุ๋ยหมักเนี่ยไป ในที่จัดเก็บอีกทีหนึ่งนะครับไม่ได้เก็บตรงนี้นะครับ ก็จะย้ายไปนะครับผมก็เตรียม ผ้ายางสีดำ เอาไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะย้ายไป ที่จัดเก็บใกล้ๆสวน ก็ในการย้ายปุ๋ยหมักเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ คลุกอีกทีหนึ่งเหมือนกัน นะครับ ก็จะตักใส่ถังแล้วก็ยกไปทีละถังเหมือนเราตักขี้วัวตักแกลบเข้ามานั่นเองนะครับ ก็จะ ทำให้เราเหมือนเราได้ คลุกขี้วัวเอ่อคลุก ปุ๋ยหมักเราอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวเราก็ย้ายปุ๋ยหมัก กันเลยครับ ครับนี่ก็จะเป็นที่จัดเก็บปุ๋ยหมักของเรานะครับ ก็จะเป็นผ้ายางสีดำมาปูรองพื้น แล้วก็ ใช้เอาปุ๋ยหมักเนี่ยมาเทเอาไว้บนผ้ายางแล้วก็จะเอาผ้ายาง อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยทบกลับมา ปิดทับปุ๋ยหมักอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ผ้ายาง กว้างประมาณสองเมตรยาวประมาณ ห้าเมตรนะครับ เราก็จะนำปุ๋ยหมักมา เททีละถังทีละถังจนหมดนะครับ ครับผมเมื่อได้ปุ๋ยหมักมา หมดแล้ว ก็ นิดหน่อยนะครับ ผมก็จะทำการทำให้ปุ๋ยหมักเนี่ยเตียนเตียนลงมาหน่อย ไม่ให้มันสูงเกินไปนะครับ ก็ใช้คราดนะครับใช้จอบก็ได้ ในการทุบๆๆปุ๋ยหมักให้ปุ๋ยหมักเนี่ยกองต่ำลงมาหน่อยนะครับ เพื่อที่เวลาในคลุมเนี่ยจะได้ง่ายนะครับ แล้วก็เวลาคลุมก็จะได้เอา ส่วนที่อยู่ตามมุม ของ พลาสติกข้างล่างที่ปูข้างล่างที่เหลืออยู่นะครับให้ยกขึ้นก่อน นะครับ ยกขึ้น เพื่อว่าเวลา ฝนตกเนี่ย เพราะว่ากองปุ๋ยหมักผมอยู่กลางแจ้งนะครับเวลาฝนตกเนี่ย น้ำจะได้ไม่ต้องไม่ไม่ไม่เข้าไปในในกองปุ๋ยหมักเรานะครับ ก็จะทำให้ไม่ไม่ไม่ชื้นเกินไปนะครับ เมื่อคลุมเสร็จแล้วนะครับ ก็จะหาไม้หา เศษไม้หรือว่าอะไรก็ได้นะครับก้อนหินก็ได้นะครับมาทับแผ่นพลาสติกของเราอีกทีหนึ่ง เพื่อป้องกันลมพัด แผ่นพลาสติกเราปลิวนะครับ อ่านะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้กองปุ๋ยหมักประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือปุ๋ยหมักประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย โลนะครับ เดี๋ยวจะรอหลังจากนี้อีกประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ วัน ผมก็จะมาเปิดดูนะครับว่าปุ๋ยกองปุ๋ยหมักผมเย็นแล้วหรือยังนะครับพร้อมที่จะใช้งานได้หรือยังนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ ทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเกษตรกรทำหาด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป มาดูซิว่าผมจะทำหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ โปรดติดตามชมตอนต่อไปครับผมขอบคุณมากครับ